เดี๋ยวนี้จะจะพามาดูกันนะคะว่าสำหรับ user อย่างพี่ปินเนี่ยที่ใช้รถมาปีกว่าๆเนี่ย
ครับ
ข้อดีข้อเสียหรือข้อชอบอะไรบ้าง อันนี้คนมาสายนะคะก็
สวัสดีครับขอโทษทีครับ
<laughs>
<laughs> แบตมันยังไม่หมดอ่ะเสียบให้มันชนชนชาร์จเต็มทุกวันมันจะเสื่อมไหม ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อยู่กับแจมนะคะ วันนี้แจมอยู่กับเจ้าหนูไฟฟ้าของแจมหรือเจ้ารถ Tesla นั่นเองนะคะ วันนี้เราขับรถอยู่บนทางด่วนเนี่ย ก็คงจะต้องเป็นนอกสถานที่ตามเช่นเคยนะคะ และนอกสถานที่พร้อมทั้งขับรถ Tesla มาด้วยเนี่ย เป็นอะไรไม่ได้เลยนอกจากเรื่องของรถไฟฟ้านั่นเองนะคะ หัวข้อของวันนี้ก็คือเราเนี่ยจะพาไปดูนะคะว่าพี่ๆที่เป็นเจ้าของ Tesla หรือว่ามีรถ Tesla ขับก่อนก็คือ ชาวดอยอย่างเราเรานั่นเองนะคะ จะพาไปดูกันว่าเขาชอบไม่ชอบส่วนไหน ส่วนไหนดี ส่วนไหนควรระวังนะคะ
Okay.
พร้อมให้พี่ๆอีกหลายพันคนเนี่ยที่กำลังรอรับรถกับเจ้า Tesla Official เนี่ยได้ดูกันเป็นข้อมูลนะคะ และได้ระวังในบางเรื่องที่สำหรับเราชาว user ชาวดอยเนี่ยได้ประสบพบเจอกันมาก่อนนะคะ ว่าจะได้คอยระมัดระวังนะคะ เพื่อการขับรถบนท้องถนนที่ปลอดภัยค่ะ เดี๋ยวตามไปชมกันได้เลยค่ะ ซี ดี ซี ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ เราก็อยู่กับพี่ๆนะคะ ก็คนนี้เป็นพี่ปรินค่ะ คนแรกเลยนะคะ พี่ปรินที่ใช้รถมานานอย่างพี่ปริน
อ่าถ้าเป็น Tesla นี่ก็ประมาณปีครึ่งได้แล้วครับ
แล้วเคยใช้รถ อี วี มาก่อนหน้า Tesla ไหมคะ
อ่าใช้เป็น พี เอช อี วี ค่ะ Plug-in Hybrid มาก่อน
อ๋อ plug-in hybrid มาก่อน
ใช่ใช้เป็นบี เอ็ม Plug-in มาก่อน
อ๋อพอมาเจอ
ครับ
อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยมันโดนหน้าลอง
ก็จริงๆจริงๆก็ happy ตั้งแต่ตั้งแต่ พี เอช อี วี แล้วนะแล้วพอมาเจอ
อ๋อ
อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์วิ่งได้แบบสี่ห้าร้อยโลอย่างเงี้ยก็ยิ่ง
อ
happy หืนักเลย
ม อันนี้ก็เป็น Tesla คันแรกเลย
ใช่ครับใช่ครับ
คันนี้เป็นรุ่นอะไรคะ
เป็นโมเดลสาม Long Range ครับ
เป็นโมเดลสาม Long Range แล้วก็เป็นสีแดงเทสลาพีพิเศษ
ใช่ครับ
สีแพงนะคะสำหรับรถนำเข้า
<laughs>
เดี๋ยวนี้จะจะพามาดูกันนะคะว่าสำหรับ user อย่างพี่ปินเนี่ยที่ใช้รถมาปีกว่าๆเนี่ย
ครับ
ข้อดีข้อเสียหรือข้อชอบอะไรบ้าง อยากจะถามว่าตั้งแต่ขับมาเนี่ยกี่โลแล้วคะ
ตอนนี้ก็สามหมื่นกว่าโลแล้วครับ
สามหมื่นกว่าโลในเวลาปีกว่าๆปีครึ่งได้เข้า
ปีครึ่งประมาณปีครึ่งใช่ครับ
service บ่อยไหมคะ
ไม่เลยครับ
ไม่เข้าเลยเหรอคะ
ใช่ครับก็มีแค่เปลี่ยนกรองแอร์ก็มี
สลับยาง
อาใช่สลับยางพวกก็ก็
ก็หลักๆเนอะ Tesla ประมาณ สามหมื่นโลก็มีแค่กรองแอร์
กรองแอร์กับสลับยางแค่เนี้ยครับ
กับสลับยางกรองแอร์นี่เปลี่ยนบ่อยไหมคะ
ไม่ไม่บ่อยครับนี่เพิ่งเปลี่ยนครั้งเดียวเอง
อ๋อสามหมื่นเพิ่งเปลี่ยนครั้งเดียวเองนะคะ
ใช่ครับ
ได้ยินมาว่าหลาย ๆ ท่านก็อยู่ที่การใช้งาน ถ้าใช้งานหนักหรือมีน้ำหอมบนรถเนี่ยมันก็เปลี่ยนบ่อยหน่อยแต่ Tesla ค่าใช้จ่ายเยอะไหมคะ
ใช่ครับ อาใช่ ใช่ครับใช่ครับ
service
ไม่ไม่กี่ร้อยบาทอะครับค่ากรองแอร์ค่าสลับสลับล้อนะครับไม่ต้องสลับยางสลับล้อได้เลย Tesla นี่เอาล้อหลังมาสใส่หน้า
สลับล้อหน้าสำหรับ
ไม่ต้องไม่ต้องเสียค่าถ่วงล้อ
อ๋อ ไม่ต้องเสียค่าส่งล้อสลับได้เลย
ก็สลับได้เลยถ้าเป็น Model สามนะล้อเท่ากัน
ล้อมันสึกก่อน อ๋อ
ใช่แบบ สก็แล้วก็เซ็นเซอร์ที่ล้อเนี่ยเอ่อเขาจะ calibrate เรียนรู้เอง calibrate เอง
calibrate เองเรียนรู้เองก็คือเราเปลี่ยนไปเดี๋ยวจัดการเอง
วิ่งเฉยๆอะ
วิ่งเฉยๆจัดการเอง
ใช่ใช่ครับ
ส่วนกรองแอร์เนี่ย ก็ถ้าบางคนถ้าว่างหน่อยก็ซื้อมาเปลี่ยนเองไม่กี่บาท
ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าเปลี่ยนที่ตามศูนย์บริการต่างๆ ก็ประมาณพันพันเดียว
ประมาณประมาณนั้นน่ะครับประมาณนั้น
พันเดียวไม่มีค่าลงค่าแรงอะไรก็ถือว่าสามหมื่นโลแล้วเนี่ย
ใช่ๆๆ
ประหยัดมากกว่ารถน้ำมัน
ใช่ครับ คนละเรื่องเลยครับ
ตอนนั้นรถน้ำมันนี่ประมาณเท่าไหร่คะสามหมื่นโล
โอ้โฮเยอะอะครับรถ
<laughs> ก็เกือบเกือบหมื่นแล้วนะ
ใช่ถ้าเป็นรถแบบ High High Performance อย่างเงี้ยอย่างคันเก่าๆที่ผมที่ใช้มาอย่างเงี้ย
ถ้ารถญี่ปุ่นอืม อืม
ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องทีก็เป็นหมื่นแล้วนะ
หลายตังค์ ปัญหาหลักๆของ Tesla ที่ขับมาเนี่ย มีอะไรบ้างสำหรับพี่ปิน
ตอนนี้ก็ยังไม่เจอเลยนะยังยังไม่มีอะไรเลยที่ใช้มาก็ก็โอเคทุกอย่างครับแต่หลังๆที่เขากลัวกันเรื่องกล้องเนี่ย
Okay.
อ๋อ
กล้องในรถซึ่งหลายคนกลัวผมโชคดีไง Premium Connect หมดพอดี
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ก็เลยไม่ต้องกลัวเรื่องกล้องไม่ต่อด้วย
กล้องตรงเนี้ยหลายคนเนี่ยอาจจะงง เอ้ย กล้องอะไร กล้องรอบคันพี่จะกลัวอะไร
เออ
ก็มีเห็นแต่ถนนกับ
กล้องรอบคันไม่กลัวครับมันคือกล้องในรถ
มันคือกล้องในรถนะคะ ที่อยู่ตรงกระจกมองหลัง
อาซึ่งจริงๆเนี่ยเขาจะไอ้กล้องตัวเนี้ยเขาจะใช้แบบเหมือนกับว่ารถเขาจะมองเราอยู่ว่าเรามองทางหรือเปล่าถ้าเราแบบว่าทเรามองทางอื่นอยู่นะตอนแรกไม่รู้ผมก็งงมันร้องเตือนอะไรพอเรามองทางอื่นปุ๊บแล้วคันหน้ามันเบรกแล้วเงี้ยเขาจับสายตาว่าสายตาเราไม่ได้มองรถมันก็จะแหกปากเตือนเรา
อ๋อ อ๋อ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยหลักๆเขาทำกล้องตัวนี้มาเนี่ยเพื่อ
เป็น safety ใช่
safety แต่บ้านเราเนี่ยก็เหมือนมีกล้องวงจรปิดอะไรอย่างนี้ก็คืออันนี้เป็นสิ่งเดียวเลยที่พี่ไม่ชอบ
ใช่ น่ะ อาใช่ ก็ก็
ก็เป็นปัญหากับตัวเองนิดนึง
ก็ ก็ไม่ไม่ไม่เป็นไงเพราะโชคดีว่าพรีเมียมหมดแล้วไงมันเลยดูไม่ได้ก็เลยไม่เป็นปัญหาสำหรับผมแต่กับคนอื่นที่ยังพรีเมียมยังอยู่ปีหนึ่งสมัยก่อนรถอังกฤษเนี่ยเขาให้มาปีหนึ่งใช่ไหม
<laughs> อื ม อ่า ใช่ใช่ใช่ก็ทนกันไปหน่อยเนาะ
ก็ก็เป็นเรื่องใช่
แต่จริงๆนะคะ
ก็ประมาณ
กดได้ค่ะ มันมีที่สไลด์ปิด
<laughs>
พี่ปิงเคยขับคันนี้ไปไกลสุดเนี่ย แถวไหน
เอ่ อ
จังหวัดไหนดีกว่า
เขาค้อครับ
เขาค้อ
ภูทับเบิกเลย
โอ้ ชาร์จกี่รอบคะ
รอบเดียว
ไปอย่างเดียว หรือว่าไปกลับรวมกันรอบเดียว
ใช่ไป ไปเอาไม่ครับไปไปอย่างไปอย่างเดียวไปอย่างเดียว
ไปหนึ่งรอบ อ๋อแล้วสบายไหม
แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดขับเคยขับระยะไกลสุดในการต่อหนึ่งชาร์จเนี่ยประมาณเกือบห้าร้อยโลอะ
อ๋ออย่างนี้ก็เรียกว่าเกือบเต็ม max เขานะสำหรับการที่เราขับต่างจังหวัดและใช้ความเร็วด้วย
ใช่ใช่
เพราะถามว่าขับต่างจังหวัดเราคงไม่ขับหรอกแปดสิบ
ครับ
มันก็มีใช้ความเร็วไปบ้าง
ใช่ครับ ใช่ก็มีเมื่อก่อนผมขับรถเร็วเหมือนกัน
ค่ะ
แต่หลังๆพอพอใช้เขาเนี่ย Tesla เนี่ยติด Autopilot อะครับ
อ๋อ
ไม่รีบเราตั้งร้อยยี่สิบ
แล้วเอื่อยๆฉิงฉับไปเรื่อยๆ
ใช่ก็คือคันคันคันหน้าเขาจะวิ่งแค่ร้อยสิบไม่เป็นไรเราก็มันก็รถมันก็ไปรอท้ายเขา
สบายๆ ก็ไปเรื่อยๆ เพราะว่า autopilot ของ Tesla นี่ค่อนข้างฉลาดมาก คันหน้าเนี่ย
ใช่ครับ
สมมติเราตั้ง ร้อยยี่สิบ คันหน้าอยู่ร้อยเดียว เราก็ตามเขาไป
ก็ร้อยตามใช่ต่อให้คันหน้าถ้าคันหน้าขับเร็วกว่านั้นเราก็ล็อกร้อยยี่สิบ
อืม เราก็อยู่แค่นั้น แต่ถ้าเขาขับช้าเราก็ไม่ไปจี้เขาอยู่
ใช่ ใช่ใช่ครับ
และ
Okay.
ดีครับ
Autopilot เนี่ยใช้ยากไหมเมืองไทย
พี่ว่าถ้าวิ่งทางทางไกลไฮเวย์ work มากๆนะแต่
แต่ถ้าอยู่ตามเมืองอย่างเงี้ยไม่ค่อยไม่ค่อย
โอ้
work เนาะ
คือใช่เพราะว่าคือต้องเข้าใจเขาก่อนว่าเขาออกแบบมาเนี่ยเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะทุกอย่างคือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมันต้องไม่ชนน่ะแล้วคือถนนเมืองไทยอย่างเงี้ยมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์นี่เป็นสิ่งสำคัญเลยเพราะเยอะกว่าที่ต่างประเทศที่ยุโรป
อันเนี้ย ใช่คือทั้งปาดถูกครับปาดหน้าอะไรรถเขาก็จะออกแนวว่าเบรกให้หมดยอมให้หมดใครจะเปิดไฟเลี้ยวจะปาดเข้าหน้าคือรถเรายอมเขาหมด
ถามว่าถ้าใช้ Autopilot มอเตอร์ไซค์อะไม่ตายหรอกแต่ไอ้รถข้างหลังเนี่ยจะชนเรามากกว่าเพราะเราเบรกทันที
อืมใช่ก็ประมาณนั้นนะครับแต่เราก็เลือกได้นะ Autopilot เลือกให้เขาค่อยๆเบรกเลือก
ค่อยๆเบรกใช่ไหม
อ่าให้เขาแบบว่า
อืม
ไม่ไม่ตอนแรกพี่ก็ไม่รู้เอะอะก็หัวทิ่มอย่างเดียวเลยอะไรวะ
ค่ะ <laughs>
แต่ตอนหลังพอเราเลือกได้ว่าเออให้ให้เขาแบบค่อยๆเบรก
ค่อยๆ smooth smooth
ค่อยๆค่อยๆ smooth หน่อย
ก็ดีขึ้นนิดนึงแต่
ก็ก็ใช้งานดีครับคือ
Okay.
ยังไงก็ของเมืองไทยเนาะถ้ายังไม่ชินเนี่ยจะไม่แนะนำเลยนะคะข้างล่าง
คือถ้าในกรุงเทพแล้วกันพี่ก็ไม่ใช้นะแต่ถ้าเกิดว่าเราวิ่งทางยาวอย่างมอเตอร์เวย์หรืออย่างวิ่งไฮเวย์ข้ามจังหวัดอันเนี้ย work มาก
work มากสบาย
เพราะพี่มองว่าส่วนตัวพี่แล้วนะใช้ Autopilot เนี่ยเขาปลอดภัยกว่าตัวพี่ขับเองอีก
ใช่
คือมันไม่มีหลับในมันไม่มีอะไรบางทีเราทำอะไรแล้วลดลดภาระความเครียดของคนขับได้เยอะ
ใช่ เรามีหน้าที่แค่จับพวงมาลัยเขาให้เหมือนเหมือนยังอยู่ด้วยกันนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับประมาณนั้นนะครับ
อืมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะสำหรับ Autopilot แต่ว่าเราเรียนรู้ค่อยๆเรียนรู้ไป
อืมต้องต้องต้องทดสอบด้วยตัวเองก่อนนะครับ
คือเราต้องค่อยๆชิน
คือไม่ใช่ใช่ครับคืออย่างที่อย่างที่พูดมาเนี่ยคือผมทดสอบด้วยตัวเองค่อนข้างเยอะละเรารู้ limit ของเขาละคือเขาก็มี limit นะ Autopilot ไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยโอเคฉันปล่อยทุกอย่างไม่ใช่แต่พอเรารู้ limit รู้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าเขาไปกับเราได้แค่ไหน
มั่นใจ ว่าเขาอยู่เท่าไหน limit ของเขาเป็นยังไงอะไรที่เป็นจุดด้อยของ
เออ ใช่
Autopilot ของเขา
ใช่ใช่ใช่ครับประมาณนั้น
อ่า สถานีชาร์จเนี่ยเหมือนที่เรายืนอยู่ไกลของ อี เอ เนี่ยมีปัญหากันไหมคะ
เอาจริงๆนะคือพี่มองว่าถ้าถ้าเราผู้ใช้อะนะครับถ้าบ้านเรามีที่ชาร์จเนี่ย
ก็ไม่ค่อยไปชาร์จข้างนอกหรอก
ไม่ต้องซีเรียสแล้วเพราะว่าอย่างรุ่นเนี้ยชาร์จทีหนึ่งเนี่ยวิ่งสี่ร้อยกิโลห้าร้อยกิโลคือ
ชิวๆมันครอบคลุมแทบจะทั้งอาทิตย์อยู่แล้ว
มัน ใช่ก็ลองคิดดูว่าลองถามตัวเองดูว่าจะมีสักกี่วันในหนึ่งปีที่เราจะขับรถวันละ
ไปต่างจังหวัด
สี่ห้าร้อยกิโลต่อวันน้อยมาก
ซึ่งมันก็เป็นแค่อาจจะเป็นเดือนละครั้งเดือนสองเดือนครั้งด้วยซ้ำ
ใช่ครับ เนี่ยของพี่ตอนเนี้ยพอมาใช้ Tesla เนี่ยอ่าเวลาขับรถขับรถพาลูกเที่ยวต่างจังหวัดอะนะ one day trip นะเขาใหญ่นะ
ไปกลับได้
ไม่ใช่ไปกลับได้สี่ร้อยกว่าโลไม่ต้องชาร์จเลยเขาใหญ่แล้วขึ้นไปถึงยอดเขาเขียวแบบสูงสุดของเขาใหญ่อะแล้วก็ลง
โอ้ ยังไม่ต้องชาร์จเลย
แล้วก็ขับกลับมาถึงบ้านเนี่ยสี่ร้อยกว่ากิโลก็ไม่ไม่ชาร์จเลยมาชาร์จที่บ้านเอา
เพราะเพราะว่าจริงๆแล้วการที่เราอยู่กรุงเทพเนี่ยเราขับ Tesla เนี่ยต่อหนึ่งการชาร์จเนี่ยเราไปเที่ยวได้หลายที่เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ที่ชาร์จเนี่ยก็จะส่วนใหญ่จะต่างจังหวัด
Okay.
ก็คือ
มากกว่าที่จะได้ใช้
ใช่ก็ไกลจริงๆอย่างเช่นพวกเชียงใหม่ภูเก็ตนครศรีธรรมราชอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยมันสี่ร้อยกว่าโลถ้าวิ่งทางไกลอะประมาณสี่ร้อยห้าสิบ
อืม
ชาร์จครั้งหนึ่งแล้วมันก็ไม่ได้เสียเวลานะเวลาชาร์จที่คนเขากลัวกันมันคือเวลาที่เราต้องพักตัวเราเองทานข้าวเข้าห้องน้ำใช่ครับ
เราต้องเข้าห้องน้ำซื้อกาแฟ สุดท้ายกลับมานั่งอยู่บนรถเหลือสิบนาทีและก็เต็ม
ใช่ ใช่ ก็พี่ตอนก่อนหน้าเนี้ย ตอนขับรถน้ำมันไม่เคยสนใจเรื่องนี้นะ แต่คือเคยดูสถานการณ์อย่างเงี้ย พี่ไปเป็นครอบครัวใช่ป่ะ มีลูก
ค่ะ
มีอะไร ก็อ่าแวะทานข้าว เคยจับเวลาเลยว่าทานข้าวเนี่ย
ค่ะ ประมาณเท่าไหร่
อ่าดูดิกี่กว่าจะเถียงกันเลือกร้านได้กว่าจะทานเสร็จเข้าห้องน้ำลูกขอซื้อของเซเว่นประมาณชั่วโมงหนึ่งอะกลับมาที่รถจะเต็มแล้วนะ
ค่ะ ใช่ เต็มแล้ว
อืม
อย่างมากรอก็แค่สิบนาที
ใช่ก็คืออย่างนั้นเลยคือก็เลยคิด่ว่ามันถ้าอย่างคนใช้งานจริงเนี่ยจะรู้ว่าเดินทางไกลเนี่ยมันไม่ได้ใช้เวลาแตกต่างกับรถน้ำมันนอกจากไอ้พวกแบบกินข้าวในรถฉี่ในคอมฟอร์ตร้อยในรถอันนี้ไม่ต้องมาคุยกันนะมันเออคุยไม่รู้เรื่องหรอกเออมันแต่
ใช อืม <chuckles> อ่ะ อันนั้นอยู่กันไม่ไม่ได้ เพราะทางที่ชาร์จในกรุงเทพเนี่ยจริงๆแล้วส่วนใหญ่จะเป็นคนที่อยู่คอนโด
ใช่ใช่
แต่ตอนนี้คอนโดก็เริ่ม
ก็มีก็มีแล้ว
เริ่มมีแล้ว แล้วก็อย่างมากก็อาจจะฉุกเฉินจริงๆสามวันลืมชาร์จอ่าก็ค่อยมาใช้เนอะ
อ่า อืม ใช่
แต่ยังไงแล้วเนี่ยเรื่องที่ชาร์จเนี่ยสมัยก่อนมีน้อยก็ไม่ค่อยแย่ง สมัยนี้มีเยอะก็เริ่มแย่งกันยังไงก็เรื่องใช้ที่ชาร์จเนี่ยก็อยากให้ช่วยช่วยดูกันด้วย
ใช่ครับ
หมดเวลาก็รีบเอาออก
ใช่ครับ ใช่ครับ
เผื่อคนอื่นเนี่ยที่เขาเดือดร้อนจริงๆเนี่ย
อ่าถูกครับ
เนอะอยากจะฝากถึงอะไรกับคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ เพราะตอนไหนตอนนี้ Tesla Official ก็เปิดมาเราชาวดอยเนี่ย
อืม
ก็เรียกว่าเจ็บไปทุกทางแล้ว ก็อยากจะลองฝากว่าคนที่กำลังจะตัดสินใจว่าจะซื้อดีไหมโอ้โห
<laughs>
ราคาเนี่ยตอนนี้ล่อตาล่อใจมากเลย
ครับ
เป็นไงบ้างคะ
อ่าเอาง่ายๆนะครับว่าคือด้วยประสิทธิภาพของรถแล้วกันนะเอาเอาตัวรถนะไม่ใช่บริการการขายอันนี้ผมไม่รู้นะแต่ตัวรถเนี่ยถ้าราคาเนี้ยครับไม่ต้องคิดมากแล้วครับทั้งอ่า performance ของรถเองทั้งราคารถทั้งค่าเชื้อเพลิงอ่าใช้คำนี้แล้วกันมันมันคนละเรื่องกันเลยอะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องที่ชาร์จเพราะทุกวันนี้ผมมองว่าที่ชาร์จค่อนข้างจะเยอะมากนะแล้วก็เปิดเพิ่มอีกหลายที่มากๆไม่ต้องกลัวว่ารถจะไม่มีที่ชาร์จครับ
อืม
ครับเพราะว่าตอนนี้รายใหญ่หลายๆเจ้าในไทยเนี่ยลงมาเองหมดแล้ว
Okay.
ก็มีแต่ใช่ลงมาครบเยอะอะลงมาเยอะแล้วรายใหญ่ๆก็ก็เพราะฉะนั้นก็เรื่องที่ชาร์จเนี่ยไม่ไม่น่าห่วงทั้งในปัจจุบันและอนาคตใช่ครับไม่ต้องกังวลเลยแล้วก็จะฝากถึงคนที่ซื้อไปแล้วอ่ากำลังรอรับรถ
ลงมาครบแล้ว ไม่ต้องกังวลเลย อ่า กำลังรอรับอีกสี่พันคน
อ่าประมาณนี้ครับคืออันนี้อยากจะเตือนนิดนึงนะครับอันไม่ได้รถเนี่ยมันค่อนข้างแรงมาก
ไม่ว่าจะไม่ใช่แค่ performance ใช่ไหมคะ long range นี่
ใช่ครับ long range นี่ก็แรงมากแล้วอะคือคืออยากจะให้ใช้สติกันนิดนึงอย่าเพิ่งไปกระทืบคันเร่งจนมันลืมตัวอะไรอย่างเงี้ยอย่าลืม
ก็อือหือ อย่าลืมมันลืมตัว
ใช่ครับอย่ามันจนลืมตัวเกินไปแล้วก็ระบบ Autopilot เนี่ยมันเป็นของดีแต่ว่าอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ว่ามันก็มีขีดจำกัดของมันยังไงก็ลองค่อยๆเรียนรู้จนชินจนอะไรก่อนแล้วค่อยใช้งานครับตรงนี้ฝากไว้นิดนึงครับเพราะว่าเสียวเหมือนกัน
Okay.
เพราะว่าจากที่อย่างตอนสมัยเราชาวดอยเนอะตัว performance เนี่ยทุกคนจะรู้ไม่ว่าตั้งแต่
ครับ
สาม รุ่นแจมปี สองพันยี่สิบหรือว่า
ครับ
สาม เป็น สาม performance ปี ยี่สิบเอ็ด หรือจะเป็น Model Y performance เนี่ย
ครับ
ก็คือ แรงมาก
ใช่ครับ
ราคาก็แพงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่สมัยชาวเราชาวดอยเนี่ยคนที่ขับ performance เนี่ยก็จะต้องเป็นคนที่รักความเร็วจริง ๆ
ครับใช่ครับ
อาจจะขับพวกรถ high performance ขับรถสปอร์ตขับรถอะไรที่มันค่อนข้างแรงมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีความชิน
ครับ
แต่พอตอนนี้เนี่ยพอ Tesla Official เปิดมาเนี่ยราคาเนี่ยตัว performance เนี่ยล่อตาไหมพี่ปิน
ใช่ โอ้โฮ
พี่เห็นแล้วพี่ยังน้ำลายไหลเลย
หารสองอะครับ นี่ นี่คันนี้นี่ตอนนั้นรวมสีแดงนี่ สามล้านเก้า นะ ตอนนี้เหลือ สองล้าน ครึ่งหนึ่งเลยอะ <chuckles>
<laughs> นี่สามล้านเก้านี่ได้ performance นี่เหลือตังทอนไปเติม
ก็จริงๆอะพี่สั่ง Performance แต่มันรถมันมาแค่ขาวกับดำ แล้ววันไปรับรถเห็นไอ้คันนี้จอดอยู่
อ๋อ
ก็เลยเห็นสีแดง
อ๋อ
อื้อฮือ
โอ้
เคลิ้มเลย
เออ
ก็เลยกะว่าเอากลับมาบ้านวันหนึ่งตัดสินใจเอาไงดีวะ แต่มาเลยมาศึกษา เอ้ย ไอ้ Long Range เนี่ยมันก็อัปเกรดความแรงได้
เออ
ก็ตอนแรกก็กะว่าเอา
ก็
เอาคันนี้ก็ได้แล้วอัพความแรง แต่พอรับรถจริง
อืม
ลองใช้ดูโอ้โห
แค่นี้ก็พอแล้ว
แค่นี้ก็ ก็เหลือเฟือแล้วครับ อย่างทุกวันนี้ปีครึ่งยังไม่คิดจะอัพเลย
ใช่
ตอนแรกกะจะอัพตั้งแต่วันแรกที่
<laughs>
ที่รับรถเลยแต่ว่า
ตอนนี้ขับมานานแล้วก็อย่างนี้ก็พอแล้ว
เออ ก็ก็ทุกวันนี้ก็ยังคิดว่าก็ยังเกินพออยู่นะ ยังเกินพออยู่ Okay.
ใช่ เพราะฉะนั้นอันนี้คือจาก user
ครับ
ที่ได้ใช้มาเรียนรู้รถมาตลอด และก็แจมที่ขับรถ performance มาตลอดทำให้รู้ว่าขนาดแจมกับป๊าเนี่ยเราชินกับรถที่ high performance มาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรก็ตามตามในช่องรีวิวมา ก็อยากจะฝากให้พี่ๆทุกคนเนี่ยที่กำลังรอรับรถนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นรุ่น standard ก็ดี long range ก็ดีหรือ
ครับ
performance ก็ดีก็อยากจะให้ค่อย
ครับ
ๆ ขับกัน เพราะว่าเราต้องห่วงไม่แค่แค่ตัวเองกับคนนั่งด้วยต้องก็มีคนรอบข้างบนถนนพี่ๆมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆเนี่ยบางทีเราฟรืดไปแล้วรถมันเงียบใช่ไหมพี่ปินเขาไม่เห็นนะ
ใช่ครับ เพื่อนร่วมถนนใช่ครับ อยากให้ ใช่ครับอันตรายนะครับต้อง ต้องปรับตัวนิดหนึ่งนะ บางทีคนเดินข้างถนน มอเตอร์ไซค์ หรืออะไรบางที อย่างเงี้ย เขาไม่รู้ว่ารถ รถเรามาแล้ว ก็ ก็ต้องระวังนิดหนึ่ง ค่อย ๆ ปรับตัวครับ ไม่ยาก
อืมค่อยแค่ใช้ให้ชิน
ครับ ใช่ครับ
จะซิ่งเนี่ยก็เดี๋ยวชินชินกันก่อนแล้วก็ไม่ได้ว่าหรอกว่าอุ้ยซื้อมาอย่าซิ่งนะก็แบบเออค่อยชินชินกันหน่อย
ครับ ใช่ครับ
ใช่ก็ยังไงวันนี้นะคะ ก็พี่คนแรกผ่านไปแล้วนะคะสำหรับพี่ปรินนะคะ ก็ user ที่ใช้ Tesla มาปีครึ่งค่ะ ก็ยังไงวันนี้จำต้องขอบคุณพี่ปรินมากๆเลยนะคะ
ได้ครับครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อันนี้คนมาสายนะคะก็
สวัสดีครับ ขอโทษทีครับ <laughs>
<laughs> อันนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่จะเป็น user ที่ขับมาปีกว่าๆ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์พี่อาร์ตกันต่อ
ครับ
แต่ไงก็วันนี้เราสามคนก็เป็นคนบุกเบิกเนาะเป็นกรุ๊ป อี วี Tesla user แรกๆอืม
แรก ๆ เลยครับ เป็นกรุ๊ปแรกครับ <chuckles>
ยังไงเดี๋ยวไปดูสัมภาษณ์พี่อาร์ตกันเลยค่ะ อ่ะ user ของเราคนที่สองแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอาโตะนะครับ เป็นแอดมินกลุ่ม Tesla Sexy Thailand ด้วยนะครับ แล้วก็ทำเพจ อี วี Thai Society ด้วยครับ
ก็จริงๆพี่อาร์ตเนี่ยเป็นคนแรกๆเลยที่ทำเพจเกี่ยวกับรถ อี วี ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็เป็นคนแรกๆเลยที่เริ่มทำ YouTube รีวิวรถ
ครับ
อี วี
รีวิวรถ อีวี
และก็เป็นคนก่อตั้งกลุ่มของเราที่มีสมาชิกชาวดอยอยู่สามร้อยกว่าคน
<laughs> เป็นแบบ unique มากเลยนะ จะไม่มีเพิ่มแล้วนะครับ เป็น
เราไม่มีเพิ่มแล้วนอกจากว่าคุณไปซื้อสต็อกจาก
ไม่มีเพิ่มแล้ว <chuckles> อา
ตามผู้นำเข้าอิสระเราถึงจะยอมให้คุณเข้าสำหรับกลุ่มเซ็กซี่อันนี้
อาใช่ ๆ ใช่ๆใช่ครับ เป็นกรุ๊ปเซ็กซี่คือชุบ กรุ๊ปชาวดอยนะครับ <laughs> ถ้าเห็นสติ๊กเกอร์ข้างหลังเป็นแบบ
เซ็กซี่ดอย อะไร
Tesla Sexy เนี่ย รู้เลยว่าเป็นกลุ่มชาวดอยนะครับ <chuckles>
อืม อ๋อก็คือแซวได้นะคะชี้เลยอุ้ยซื้อแพงอะไรอย่างนี้
<laughs>
<laughs> อะไรประมาณนี้นะคะก็พี่อาใช้รถมากี่ปีแล้ว
โอ้เจ็บ <chuckles> ๆ เอ่อ ถ้าเดือนหน้าเนี่ยครับ ก็จะครบ สอง ปีแล้ว
โอ้โหนับกันเป็นเหมือนครบรอบแต่งงานเลยเนาะโอ้เดือนหน้าครบรอบสองปีเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่อาร์ก็จะเป็นรถปีสองหนึ่ง
ครับ อา แบบ ใช่ครับ สองหนึ่ง ครับ อา
อ่าขับรถรุ่นอะไรคะ
ผมขับ Model สาม นะครับ Standard Plus นะครับ เอส อาร์ Plus ครับ
อืม
Okay.
และอันนี้สีแดงนี่แดงพิเศษหรือเปล่าคะ
อันนี้เป็นแดงพิเศษครับ wrap มาของเดิม <laughs> ของเดิมเป็นสีขาว
แดงแรปพิเศษเลยครับก็ซื้อเสียตังค์
ใช่ๆใช่ครับ
อ๋อของเดิมสีขาวใช่ไหมคะอ๋อตอนนั้นนี่คือเอาอะไรก็ได้เดี๋ยวไปแต่งเพิ่มเอง
ๆ อา ตอนนั้นคือได้รถอะไรเร็วที่สุดก็เอาเลย
ก็เอาเลย
เพราะว่าเพราะว่าตอนนั้นผ่าน Grey Market มันใช้เวลานิดหนึ่ง แล้วก็เราก็อยากจะขับเร็ว
ใช่
ๆ เพราะเราเห่อ
เราเหอะเราอยากประหยัดเนาะ
<chuckles> เราเห่อ อา เราอยากรู้ว่ามัน
อ่า
ส ดียังไง เพราะว่าตอนที่ซื้ออะครับ ตอนสมัย Grey Market เนี่ยอาจจะเป็นทุกคน คือซื้อแบบไม่ได้ทดสอบ คืออ่านสเปก อ่านดูคนนู้นคนนี้รีวิว
แถวบ้านเรียกไม่มี test drive
ไม่มี Test Drive สั่งเลยครับ แล้วก็ลุ้นเอาเลย
สั่งเลย
<chuckles> ใช่ใช่ครับ
อ่าแล้วช่างใช้มาเนี่ยประหยัดกว่ารถน้ำมันเยอะไหมคะ
เยอะมาก คือ คืออาจจะ หลายคนอาจจะมองว่าราคารถมันสูงเนาะ แต่ว่าไอ้ที่ประหยัดมันจะ มันจะเท่ากับไอ้ราคารถที่แพงหรือเปล่า เราอย่าไปมองงั้นนะครับ คือเราเองเนี่ยอยากได้รถราคาประมาณนี้อยู่แล้วแหละ อยากได้รถ
Okay.
Performance แบบนี้
สมัยนั้นละกัน
อา ใช่ ๆๆมันอีกแบบหนึ่งเนาะ <laughs> ซึ่ง
เพราะสมัยนี้มันไม่ใช่แล้ว อ่า
Performance ระดับนี้นะครับ แล้วก็อัตราการ เอ่อ กินไฟหรือ เอ่อ
ความเร็ว
บาทต่อกิโลเมตรกิโลเมตรขนาดเนี้ย
อืม
ผมว่ามันคุ้ม คุ้มแบบสุด ๆ เลยครับ
อืมเขาว่าเดือนหนึ่งนี่ค่าไฟประมาณสามร้อยบาทต่อวัน
โอ๊ย ผมว่าน้อยกว่านั้นนะเพราะว่า
น้อยกว่านั้น
ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเรา เราคิดเฉลี่ยนะครับ ผมวิ่ง เอ่อ ไปกลับที่ทำงานจากวัชรพลไปอโศกเนี่ยครับ ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลนะครับ
Okay.
ใช้ไฟจริง ๆ เนี่ยประมาณ อ่า ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็
อืม
ก็ราว ๆ สิบห้า กิโลวัตต์
อืม
สิบห้า กิโลวัตต์เนี่ย ก็ถ้าคิดเป็นบาทนะครับ ตอนนี้ถ้าไฟบ้านประมาณ ห้า บาทแล้วกันนะครับ สิบห้า ก็ สี่สิบห้าห้าสิบ บาทเองอะถูกมาก
ห้าสิบบาทอะโอ้โอ้โห
<laughs>
ห้าสิบบาทถูกกว่าทางด่วนอีก
อา คือรถไฟฟ้าต้องบอกงี้ครับ เวลาวิ่งช้า ๆ ในเมืองรถติด ๆ เนี่ย มันโคตรประหยัด ถ้าน้องแจมใช้ก็น้องแจมจะรู้
ใช่เพราะว่าอย่างที่เห็นในคลิปของแจมนะคะก็มี
จะประหยัดมาก ใช่ครับ
Porsche เก้าเก้าสองไม่เคยขับเลยครับเพราะว่าขี้งก
<chuckles> จริง เหรอ <chuckles> เป็นผมจะขับทุกวันเลยนะ <laughs>
ขอถามหน่อยข้อดีสำหรับรถคันนี้สำหรับพี่อาร์ตมีอะไรข้อดีข้อเสีย
ข้อดี สำหรับ Tesla คันนี้นะครับคือซื้อมา
ใช่
หนึ่ง เป็นเรื่องของ Performance เลย คือเราได้ Performance ถึงแม้จะเป็นตัว เอสอาร์
ถึงแม้จะเป็นแค่ตัวเริ่มต้นนะ
Plus นะครับ ใช่ครับ ก็อัตราเร่งเนี่ย เรียกว่าบนถนนเนี่ยสู้ สู้ได้ทุกคันอะอา
สู้ตาย
ได้ ได้ ได้หมดเลยนะครับ
อ่า
รวมถึงเรื่องความฉลาดนะครับ ซึ่ง เอ่อ Tesla เนี่ยเขาจะมี เอ่อ เขาเรียกว่า ซอฟต์แวร์อัปเดตให้เราอย่างน้อยเดือนละครั้งแหละ
อืม
บางเดือนเนี่ย สองสาม
Okay.
ครั้งก็มี
อืม
คือเขาจะมี ฟีเชอร์ ใหม่ ๆ หรือมันจะมีการแก้ปัญหาให้ user ทุก ๆ เดือนนะครับ เราจะรู้สึกว่า
ก็คือบางเดือนหลายครั้งอาจจะเป็นบั๊กบ้างอ่าแต่ว่าเขาก็แก้ด้วยความเร็วนะ
อา เร็ว ก็ออกมาอาทิตย์หนึ่ง
บางทีมันเออเออนิดนึงแค่สองสามวันเขาก็มาตัวใหม่แก้ให้เราแล้ว
ใช่ๆ ๆ ๆ คราวเนี้ย รถคันนี้มันจะไม่เบื่อ เพราะว่ามันจะมีอะไรมาให้เราดู มาให้เราเล่น มี ฟีเชอร์ ตลอดนะครับ
อืม
รวมถึงความสะดวกสบาย เพราะเราเป็น อี วี user ยุคแรกเนาะ
ค่ะ
หาที่จอดรถตามห้างก็ง่าย อา
อืม ก็สมัยนั้นละกัน
ส สมัยนั้นน่ะง่ายอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าที่จอดรถไฟฟ้าก็ไม่ค่อย เพราะว่าพวก plug-in hybrid จริงๆ สมัยก่อนเขาก็ไม่ค่อยจอดไม่ค่อยชาร์จกันด้วยแหละ
อาเขาไม่ชาร์จกันอา
อ่า แต่พอเขาเห็นเรามี อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาก็เฮ้ยชาร์จก็ชาร์จบ้างบ้างอ่ะก็เริ่มมาใช้กัน
เออใช่ เขาก็เริ่มเข้าใจว่า เอ๊ะมัน
Okay.
มันช่วยหาที่จอดได้เออ
เอ้ยมันก็ประหยัดอ่าแล้วหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือหาที่จอดง่ายค่ะถึงแม้จะไม่ใช่ซุปเปอร์คาร์นะคะ
ประหยัดด้วย <laughs> อา <laughs>
แต่ว่าไอ้ที่ชาร์จเนี่ยมันใกล้
เออ อามันใกล้มันใกล้ทางเข้า
ซุปเปอร์คาร์
มันอยู่ข้าง
อ่า
ๆ ซุปเปอร์คาร์เลย
ใช่ ถ้าไม่อยู่ข้างๆซุปเปอร์คาร์ก็คือแค่อีกชั้นหนึ่งแต่ติดประตู
<chuckles> อา ใช่ๆ
อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือข้อดีสำหรับในตอนของสมัยที่ซื้อแรก
ๆ ก็ ใช่ แล้วก็เวลาเราจะไปเที่ยวไหนเนี่ย ไม่ต้องคิดมากเลยครับ ตื่นเช้ามาไปเลย เพราะว่า
ๆประหยัด
มันประหยัดอยู่แล้วครับ วิ่งไปวิ่งกลับเนี่ยกิโลเมตรละ ห้าสิบ สตางค์ เจ็ดสิบ สตางค์เนี่ยมันถูกมากครับ
อืม ดีเลยแล้วข้อเสียมีไหมคะ
ถ้าไม่รวมความเป็นดอยนะ ถ้าก็ไม่รวมความเป็นชาวดอยนะ ผมมองว่ามันจะมีข้อเสีย ถ้าเราไปกับ group เพื่อนนะครับ group เพื่อนหลาย ๆ คนนะครับ ก็คือสมมุติว่าเราไป สี่ห้า คันไปด้วยกันเนี่ย แต่เพื่อนไปรดน้ำมันหมด อ่า เราอาจจะต้องมีการ แพลน ว่าเดี๋ยวเราจะไปจอดชาร์จตรงนู้นตรงนี้
อ๋อถ้าเราไปต่างจังหวัดกับเขารถทริปอ๋อเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียที่แบบมันสามารถแก้ไขได้
เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มเป็น Road trip Road trip ครับ
Okay.
เพราะว่าจริงๆ สมัยเราเนี่ยแรกยุคแรกๆเนี่ยการขับรถไฟฟ้าเนี่ยเวลาลูกค้าจะมาซื้อแจมเนี่ยพูดอย่างแรกเลยเปลี่ยนนิสัยแค่นิดเดียวค่ะแผนเพิ่มขึ้นวันหนึ่ง
ครับ อา ใช่ ๆ เราต้องมาวางแผน
แต่ถ้าคุณแบบแค่ไปทำงานอ่ะเออใช่ช่างคุณเถอะไม่เป็นไรเนอะเพราะว่าการชาร์จ
ครับ อาใช่ๆ ถ้ามันอยู่ในระยะ อยู่ใน range อาสบาย
ใช่อยู่แบบเหมือนพี่อาร์ตขับไปทำงานอย่างเงี้ยสองสามวันโหค่อยชาร์จทียังได้เลย
ใช่ถูกต้องครับ แต่เดี๋ยวเนี้ย
อ่า
เราเป็นนิสัยนะ กลับบ้านเราเสียบชาร์จเลยนะครับ เหมือนมือถือทุกวันก็
ทุกวัน แบตเสื่อมไหมถ้าอย่างเงี้ย
ไม่เสื่อมเลยครับก็
ไม่เสื่อมนะบางคนจะคิดว่าเฮ้ยแบตมันยังไม่หมดอ่ะเสียบให้มันชนชนชาร์จเต็มทุกวันมันจะเสื่อมไหม
อา จริง ๆ อะครับ รถไฟฟ้ามันนับรอบแบต นับ ไซเกิล ของแบตเนี่ย มันนับที่ เอ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของแบตนะ ไม่ใช่แบบว่าวันนี้เราชาร์จ แปดสิบถึงร้อย นะ นับ หนึ่ง ไซเกิล วันนี้เราชาร์จ แปดสิบถึงร้อย มันนับแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อ๋
Okay.
อ่า ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ห้า
อ
ครั้งอะครับ มันถึงจะเป็น หนึ่ง ไซเกิล ฉะนั้น
อ๋อ
การชาร์จทุกวันมันดียังไง คือสมมุติว่าวันเนี้ยเราเกิดมีธุระกะทันหันจะต้องไปต่างจังหวัด
โดยที่มันต่างแผนเราก็ยังได้ไปได้เลย
อา เราก็ไปได้เลย ไม่งั้นเราต้อง
อ่า
อาจจะต้องไปหา ดี ซี ข้างหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วตั้งแต่ขับมาเนี่ยกี่โลแล้วนะคะ
Okay.
ตอนนี้ หกหมื่น แล้วครับ
หกหมื่นคันเมื่อกี้สามหมื่นนะคะอันนี้อีกเท่าหนึ่งนะคะ service ไปกี่ทีแล้ว
<chuckles> <laughs> อา เซอร์วิซไปครั้งเดียวครับ <laughs>
ครั้งเดียว พี่พี่พี่รถพี่ไม่มีปัญหาหรือพี่งก
จริง ๆ <chuckles> จริง ๆ เขา service ทุก ทุก สองหมื่น โล รถไฟฟ้าเนาะ
<laughs> อ๋อ
หมื่นสองหมื่น โล แต่ว่า
จริงๆเรามันสามารถดูเหมือนโทรศัพท์ได้แหละ ถ้าเขามีปัญหาอะไรแล้วก็ค่อยเข้าไป
ใช่ ใช่ แต่จริง ๆ มันไม่มีอะไรเลยครับ เข้าไป service รถไฟฟ้าเนี่ย เปลี่ยนกรองอากาศ
อย่างแรกสลับยางไหม
แค่นั้นเองสลับยางแค่นั้นเอง
เปลี่ยนยางไหมคะ หรือยัง
เปลี่ยนครับ เราก็เปลี่ยนกันไปแล้วรอบหนึ่ง <laughs>
อ๋อ เปลี่ยนก็คือสำหรับพี่อาร์ตเนี่ย ก็มีเปลี่ยนกรองแอร์หนึ่งครั้งเปลี่ยนยางและมีสลับไปแล้วด้วย
ครับ เปลี่ยนยางแล้ว
แล้วก็เปลี่ยนยางแล้วด้วย
ใช่ใช่ครับ
อ่า แต่ก็ต้องเข้าใจด้วยค่ะ หกหมื่นโลมันก็สมควรนะคะ ที่จะต้องเปลี่ยนยาง
ใช่ๆ ๆ ๆ
แล้วค่าใช้จ่ายแพงไหม
การเข้าไป service เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ่า ล่าสุดเนี่ย สองหมื่น โล สักพักหนึ่งแล้ว แต่คิดว่าครั้งนั้นประมาณ พัน กว่าบาทเอง ถูกมากๆเข้าศูนย์
เข้าศูนย์หรือทำเอง
แต่เป็น Grey Market นะครับ
อ๋อ
Grey Market ครับ
เพราะฉะนั้นก็จากที่เมื่อกี้คุยก่อนหน้านี้กับพี่ปินนะคะพี่ปินบอกว่าเปลี่ยนกรองแอร์หลักร้อย
ครับ
แต่อันนั้นอาจจะเปลี่ยนเองแต่มันก็จะมี
ใช่ อา
option ที่สำหรับคนที่อาจจะไม่ว่างหรืออาจจะมันยากเกินเรา
อา เรารู้สึกว่า กลัวจะทำมันเสียหาย อา ตตอนนั้นยังมือใหม่อยู่ <laughs> ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวกลัวหักอะไรอย่างนี้ก็เลยค่าเข้าศูนย์มันก็แค่ไม่ถึงไม่ถึงพันปลายแน่นอน
อา ใช่ ๆ ๆ พัน ต้น ๆ เองครับ
ใช
ถูก่มาก
และอันนี้นี่ก็สลับยางก็ไม่แพงด้วย
ๆใช่ครับ
มีแค่ตอนเปลี่ยนยางก็ทีเดียวก็ตามราคายางทั่วตลาดอ่าเพราะฉะนั้น
อาใช่ๆ ๆๆ
Okay.
ถือว่าประหยัดแม้กระทั่งค่าใช้ค่าเชื้อเพลิงไม่มี
อา ค่า Maintenance ด้วย
ค่า maintenance ด้วยอ่าหาที่ชาร์จยากไหม
อาใช่ หาที่ชาร์จยากไหม ไม่ยาก ง่ายมาก ตอนนี้คือแถวบ้านผมเนี่ย
เต็มเลย
แทบจะมีทุกปั๊มตอนนี้ <laughs>
เยอะเกินแล้วตอนนี้เยอะเกิน
ใช่ ๆ คือแบบว่า เอาเป็นว่ามันมีความเชื่อเก่า ๆ ว่า เฮ้ย มันหาที่ชาร์จยาก ซึ่งสมัยนั้นอาจจะจริงนะครับ แต่ตอนเนี้ยคือทุก ๆ วันที่ต่อ ๆ ไปเนี่ย คือทางผู้บริการเนี่ยเขาก็เพิ่มตู้ขึ้นตลอด ๆ นะครับ
เขาก็รู้แล้วตอนนี้จำนวนไม่ว่าจะเป็นรถ Tesla รถจีนก็ก็ดีหรือว่าเอ็ม
อา ใช่ครับ
จี ที่เขาอยู่มานานแล้วก็เยอะ
อาใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เขาก็เริ่มก็คือพัฒนาตามกันไปนั่นแหละ
ถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วง เขาเรียกว่าช่วงพีกเลยนะ ช่วงแบบ High season น่ะของการเที่ยวปีใหม่ สงกรานต์ อะไรเงี้ย เราไปเที่ยวหมดแล้ว แล้วก็ยังไม่เคยการเจอกับแบบต่อคิวเลยนะครับ อา เต็มที่ก็
อ๋อ
สิบ นาที อะไรเงี้ยอา
อ๋อ
แป๊บเดียวเองใช่ครับ
แต่ก็อยากจะฝากใช่ไหมคะว่าถ้าใครที่ชาร์จตามสถานที่เนี่ยถึงเวลาแล้วก็
อา ถือว่า ช เพื่อน ๆ กันครับ เรามีน้ำใจกัน สังคมรถไฟฟ้าเราต้องช่วยกันนะครับ ก็คือเราชาร์จเต็มแล้วเราขยับให้เพื่อนเข้ามาชาร์จบ้าง บางคนก็มีความจำเป็นเนาะ
อืม
อา
ใช่บางบางทีบางเราอาจจะไม่ได้รีบแต่คนนั้นเขาอาจจะฉุกเฉินเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะก็
นี่ครับ ข้าง ๆ ก็มีรถไฟฟ้านะครับ <laughs> เนี่ยออกมาเยอะเลยใช่ๆ
อ่า บีวาย ดีค่ะสีนี้ฮิตที่สุดนะคะสีเขียว
ๆ <laughs> ใช่
แบตเตอรี่เนี่ยสำหรับตัว
ครับ
standard เนี่ยถือว่าเป็นรถที่มีแบตเตอรี่ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยน้อยที่สุดละกันพอไหม
ครับ น้อยสุดๆ สำหรับผมนะพอ
พอ
คือเขาเคลมไว้ว่า สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ ซึ่งเวลาเราใช้งานจริงเนี่ย รถไฟฟ้าเนี่ยมันจะต้องเผื่อ buffer ไว้หน่อยคือหัวท้ายไว้หน่อย
Okay.
ผมวิ่งประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเนี่ย โดยปกติเนี่ยผมขับรถ
ได้อยู่แล้ว
สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ผมจอดพักอยู่แล้วเนาะ มันเหนื่อย
อืม
สองร้อย กิโลผมก็พักแล้วแหละ แล้วผมก็ชาร์จนะครับ
อืม
แล้วในช่วงถ้าแบตมันต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันชาร์จเร็วมากนะครับ
อ๋อ
คือซื้อกาแฟยังไม่ทันเสร็จเลย เข้าห้องน้ำไม่เสร็จก็ ก็ไปต่อได้แล้วครับครับ
ใช่เพราะจริงๆตอนแรกๆเนี่ยบางทีบางคนเขาคิดว่าเฮ้ย จอดเนี่ยจะได้แบบรอนานไหมแต่จริงๆ nature คนไทยเราเนี่ย อู้นะคะ
ใช่
เข้าห้องน้ำเนี่ยจริงๆเหมือนจะโอ้
ยืดเส้นยืดสายเออไป
กว่าจะยืนบิดหน้าห้องน้ำล้างหน้า
ล้างน่งล้างหน้าเซ็ตผม อา ชเสร็จแล้ว <laughs> ถูกต้อง
ส่องกระจกทาลิปสติกคืออเมซอนเนี่ยต่างจังหวัดเนี่ยบอกเลยมีครึ่งชั่วโมงคนเยอะ
ๆอาถูกต้อง ใช่ๆ
อ่าโปรโมทอเมซอนได้เข้าได้นะคะสปอน
ๆ <laughs> สปอนเซอร์เข้ามาเลยนะครับ <laughs>
อ่าเพราะฉะนั้นก็การชาร์จไม่ว่าจะอยู่ในเมืองหรือต่างจังหวัด หรือว่าช่วง peak time peak holiday
อา อา
ก็คือถือว่าไปได้สบายๆณตอนนี้อ่า
ณ วันนี้นะครับไม่มีปัญหาเลยใช่ครับ ไม่มีปัญหา
อยากจะฝากอะไรถึงคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาไม่ใช่ชาวดอย เขาเป็นชาว official
อา อา
ราคาเขาเนี่ยล่อตาล่อใจ
อา
เห็นแล้วน้ำลายไหล
จะ ฝ ฝากยังไงดี ต้องบอกว่า
ถึงคนที่
ตอนที่ผมซื้อรถคันนี้นะ ซื้อมาด้วยราคาของ Grey Market นะครับ เป็นรถที่ Import เข้ามา ก็จะสูงกว่า Tesla Thailand เนี่ย โดยเฉลี่ยเนี่ย สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
อา ผมยังรู้สึกเลยนะครับว่า
ผมคุ้ม
คุ้มมาก <chuckles> คือแบบว่าคิดถูกที่ซื้อมานะ แล้วตอนเนี้ยด้วยความเป็นราคาเนี้ย ก็ ก็ฟังจากที่ผมคอมเมนต์แล้วกันนะครับว่า ควรจะซื้อหรือไม่ควรนะครับ
เพราะว่าที่ พี อาร์ซื้อมาเนี่ยขนาดเป็นยุคแรกๆนะคะยุคแบบปี
<chuckles> อา
สองสิบเอ็ด ต้นๆเนี่ยถามว่าราคายังไม่โดดเท่าโมเดล
ครับ
Y ล็อตแรก
อาใช่
อ่า
ๆตอนนั้นแย่งกันมากอืม
เพราะฉะนั้นน่ะใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย พี อาร์ เท่าหนึ่งไหม
เท่า
สำหรับตอนนี้
เท่าหนึ่ง เท่าหนึ่งใช่
เท่าหนึ่งนะสำหรับราคาตอนนี้รุ่นนี้
ใช่ใช่ๆครับ
อ่าแล้วอยากฝากอะไรถึงพี่ๆ สี่พัน กว่าคันเนี่ยที่กำลังรอรับรถอยู่
อา
มีอะไรอยากจะฝากไหมคะสำหรับคนที่แบบโอ๊ยฉันโอเคแล้วซื้อแล้ว
ฝาก ผมเชื่อว่าพี่ ๆ นะครับ หรือเพื่อน ๆ ที่สั่งจองไปแล้ว สี่พัน กว่าคันเนี่ย ศึกษาข้อมูลเรื่องรถมาหมดแล้วล่ะนะครับแต่
จากเราชาวดอยรีวิว
อา จากทั้งรีวิว จากทั้งเว็บเมืองไทย เมืองนอก เอ่อ ยูทูบเบอร์ต่าง ๆ นะครับ แต่สิ่งที่ เอ่อ พี่ ๆ อาจจะยังไม่มี ก็คือเรื่องประสบการณ์นะครับในการใช้รถไฟฟ้าเนาะ เนื่องจากรถไฟฟ้าเนี่ย มันจะเป็นรถที่มีลักษณะเฉพาะตัวนะครับ อย่างเช่น เรื่องของการ Regen Brake หรือว่าอัตราเร่งที่สูงมาก
การออกตัว
อา ฉะนั้นเดี๋ยวเนี่ยมันจะเต็มถนนไปหมดแล้ว ฉะนั้นก็ฝากเรื่องความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ศึกษา เอ่อ ลอง ลองเอารถไปใช้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งใช้เต็มสมรรถนะมาก แล้วพอใช้ให้มันเข้ามือระดับหนึ่งอะครับ แล้ว
ค่อยเรามาซิ่งกัน
อา ค่อยมาซิ่งกัน เพราะว่าเราแอบเป็นห่วงนะ
อืม
เพราะว่าจริง ๆ ถ้าเทียบกับรถน้ำมันเนี่ย Performance ต่างกันเยอะพอสมควรเลย
ใช่ ถึงแม้จะเป็นรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะมันเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยไม่รอรอบ
อืม รุ่นเริ่มต้น ครับ อา
เอาจริงๆนะคะออกตัวพร้อมกับ จี ที อาร์ ไฟแดงไงแซงนะคะ
ใช่ครับ คือแรงม้ามันมาเต็มตั้งแต่
จีทีอาร์ เออตั้งแต่
รอบ
รอบแรก
แรกเลย ใช่
G อย่าง จี ที อาร์ เนี่ยมันยังอืดปึก
อือ อา กว่าจะไล่รอบขึ้นมาอา
อ่าอันนี้ก็คือไปเลย
ใช่ สายแบบว่าสั้น
เหมือน
ๆ นี่ไม่ได้กินเราหรอก <laughs>
ใช่ เหมือนที่เมืองนอกรีวิวไงออกตัวที่เอากล้วยแปะไว้ที่เบาะไม่ร่วง
เออไม่รู้ว่ามันติดไปเลย
เพราะว่ามันไม่มีรอรอบนะคะเราพวกเราเนี่ยเราชาวใช้ก่อนซื้อแพงไม่เป็นไรแต่เราอยากจะเตือนทุกคนเพราะว่า
<chuckles> อาใช่ๆ อาเอออืม อาอยากมาแชร์นะครับ แล้วก็
ใช่
มาเป็นเพื่อน ๆ กัน
ใช่มาเป็นเพื่อนๆนะคะชาวดอยก็อย่าแซวกันเยอะค่ะเจ็บใจ <laughs> อ่ายังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่อาร์ตด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> ได้ครับ <chuckles> ขอบคุณน้องแจมมากนะครับ ขอบคุณครับ